นะครับหลายล้านบาทต่อเล่ม นะครับจะพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับซึ่งผมทำโรงพิมพ์มาก่อนรู้มันมันยากยิ่งเล่มหนาๆเตอะๆเนี่ยโอ้ยาก ถ้าทำมาจำหน่ายเนี่ย เพื่อหวังให้เกิดอะไรการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครอบงำและเปลี่ยนแปลงทางความคิด นะครับให้เชื่อในสิ่งที่พวกเขาเชื่อหลักแบบนี้ในการปฏิวัติฝรั่งเศสการปฏิวัติในจีนการปฏิวัติในรัสเซียใช้ลักษณะเดียวกันสมัยก่อนใช้ใบปลิวในไทย สองสี่เจ็ดห้าก็มีการโปรยใบปลิวลักษณะเช่นนี้เหมือนกันแต่คราวนี้มันเป็นหนังสือเป็นเป็นเล่มขึ้นมาเลยแต่สมัยก่อนไม่ต้องขออนุญาตปัจจุบัน ต้องขออนุญาตสมัยก่อนเขาเรียกใบปลิวเถื่อน นะครับถ้าหนังสือไม่ได้มีการขออนุญาตก็เรียกว่าหนังสือเถื่อนนะครับตอนนี้หนังสือชุดนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ถูกผิด นะฮะพิมพ์มาแล้ว การกระทำความผิดสำเร็จละถ้าผิดนะถ้าไม่ผิดก็รอดไปถ้าผิดก็หมายความว่าจะต้อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็ <coughs> สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้นะประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นเรื่องหนังสือล้างสมอง ที่กำลังมีการออกมาเผยแพร่เป็นจำนวนมากนะฮะอดีตนักสิทธิมนุษยชนบางคนนะก็บอกว่า ควรจะเป็นการแสดงออกลักษณะการเห็นต่างเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน คุณหญิงดร.กัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีการตั้งทีมเฉพาะกิจ สอบนิทานสำหรับเด็กหากพบล้างสมองปลุกปั่นจะส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมาย คุณหญิงกัลยาสั่งเร่งมีการตรวจสอบกรณีโซเชียลมีเดียมีการแชร์หนังสือการ์ตูนปลุกระดม ให้ข้อมูลเข้าข่ายบิดเบือนพร้อมตั้งทีมเฉพาะกิจ ประสานความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่านางดรุณีวรรณนะครับชาญพิพัฒน์ชัยโฆษกประจำตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช เปิดเผยว่าตามที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการผลิตหนังสือนิทานสำหรับเด็กคล้ายตำราเรียนนำออกมาจัดจำหน่ายให้กับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไป ที่มีเนื้อหาเข้าข่ายบิดเบือนและอาจให้เด็กเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ หากไม่ได้รับการชี้แนะอย่างถูกต้องโดยครูหรือผู้ปกครองโดย ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ทราบเรื่องแล้วมีความเป็นห่วงอย่างมาก <coughs> นางดรุณีกล่าวว่า รัฐมนตรีจึงมีคำสั่งให้ตั้งทีมเฉพาะกิจโดยมีนายภูมิสันเสนีวงศ์ณอยุธยาที่ปรึกษารัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย เป็นประธานในเรื่องนี้พร้อมด้วยตนเองและคณะทำงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวโดยเร็ว คุณหญิงกัลยาท่านได้ทราบเรื่องนี้แล้วและได้ดำเนินไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งเร่งให้ตรวจสอบโดยเร็วซึ่งหากพบว่าหนังสือดังกล่าวมีเนื้อหาปลุกปั่นสร้างความเกลียดชัง และครอบงำความคิดเด็ก โดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่สามารถแยกแยะเท็จจริงต่างๆได้อันก่อให้เกิดผลกระทบหลายด้านจึงอยากให้ครูและผู้ปกครองรวมถึงประชาชนโดยทั่วไป ที่เสพข้อมูลดังกล่าวจะต้องตระหนักถึงข้อเท็จจริงแยกแยะและไม่ยอมรับหรือสนับสนุนเชิดชูความรุนแรงรวมถึงการสร้างข้อมูลเท็จเนื้อหาที่บิดเบือนปลุกปั่นเยาวชนให้หลงผิดได้นะครับคุณหญิงกัลยากล่าวแบบนั้น นางดรุณีกล่าวต่อว่า ท่านรัฐมนตรีนะครับมีมุมมองที่จะเปิดกว้างสำหรับเยาวชนมาโดยตลอดและเชื่อมั่นในหลักเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูล แต่สิ่งที่สำคัญคือจัดทำข้อมูลไม่มีเจตนาให้ร้ายบิดเบือนหรือสร้างความแตกแยก ยุแย่ให้เกิดความเกลียดชังในสังคมจึงอยากร้องขอให้มี ผู้ที่มีเจตนาไม่หวังดีต่อประเทศได้ยุติการกระทำดังกล่าว นางดรุณีกล่าวว่า ทีมเฉพาะกิจดังกล่าวประสานกับความความมั่นคงนะครับหากพบว่าเนื้อหา ปรากฏนิทาน มีเจตนาปลุกปั่นนะครับล้างสมองหรือปลุกปั่นเด็กๆนะครับหรือไม่ก็จะมีการดำเนินการกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งหากพบว่าผิดจริงก็จะเป็นอันตรายอย่างมากนะครับและจะดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมจากการตรวจสอบพบว่านะครับนิทานดังกล่าวเป็นหนังสือวาดหนังสือวาดหวังหนังสือนะครับ ซึ่งทางเพจ Facebook หวังหนังสือ ได้ระบุถึงเหตุการณ์ดังกล่าว มาซื้อให้อ่านกันค่ะจะได้เห็นชัดว่าบิดเบือนหรือไม่อย่างไรตรงไหนแล้วมาคุยบอกกันดีๆได้เลยยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นที่ได้เห็น ได้อ่านนิทานวาด หวังนะครับทั้งแปดเล่มแล้วขอบคุณที่สนใจนิทานเล่มเล็กๆนะครับที่เพิ่งคลอดมาได้ไม่กี่วันนี้เองขอบคุณ คุณอุ่นใจขอบคุณอุ่นใจมากๆนะครับ กับทุกถ้อยคำน้ำใจของทุกคนที่มีความหวังกับหนังสือของพวกเราคนเล็กๆค่ะ สำหรับการวิเคราะห์นะครับจากปรากฏการณ์ที่ถูกนำเสนอคือปรากฏว่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ มีการทำหนังสือขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นปกแข็ง นะครับไม่ว่าจะเป็นคนเล็กๆที่ยิ่งใหญ่บนทางประชาธิปไตยสิบราษฎรมีรูปชูนิ้วป้ายสีดำ นะครับมีเรื่องของแคกแคก มังกรไฟ เด็กๆมีความฝันตัวไหน ตัวไหนหัวตัวไหนหางนะครับเป็ดน้อยนะครับมีเสียงร้องของ ผองนกอะไรประมาณนี้นะฮะที่มีการ ผลิตขึ้นมา ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคือคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชเนี่ยนะครับก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้เพราะหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการโดยตรง นะครับก็มอบให้ผู้เกี่ยวข้อง ให้ภูมิสันเสนีวงศ์ณอยุธยานะครับเข้าไปเป็นประธานกรรมการในการสอบสวนเรื่องนี้ การสอบสวนเรื่องนี้แน่นอนฮะถ้าพบว่ามีการยุยงปลุกปั่นนะฮะก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับโดยมีการประสานกับฝ่ายความมั่นคงในการตรวจสอบ นะครับและก็จะต้อง ตรวจหนังสือดังกล่าวว่าได้มีการตีพิมพ์อย่างถูกต้องหรือไม่ได้มีการขออนุญาตตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งการจะตีพิมพ์เนี่ยต้องขออนุญาตตามกฎหมาย จะต้องมีใบอนุญาตโรงพิมพ์นะครับถ้ายุยงปลุกปั่นปุ๊บ มีความผิดตามกฎหมายถูกดำเนินคดีทันทีซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันเรื่องของใบปลิวเรื่องของหนังสือเรื่องของหนังสือพิมพ์เรื่องของเอกสาร มีมาตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาเรียกว่าการปลูกฝังทางความคิด เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิด เพื่อให้เป็นอุดมการณ์ การปลูกฝังทางความคิด จะเริ่มต้นที่ระบบการศึกษาตอนนี้ถ้าเด็กห้าขวบนั่นหมายความว่าเขากำลังปลูกฝังทางความคิดในระดับรากเหง้าของความเป็นมนุษย์นะเกิดมาปุ๊บห้าขวบปลูกฝังทางความคิด คนที่อยู่เบื้องหลังไม่ต้องบอกก็รู้นะ คนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทางความคิดโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นใครที่อยู่เบื้องหลัง นะครับแน่นอนฮะอยู่ต่างประเทศ ที่กำลังเคลื่อนไหวทางการเมืองหวังจะกลับมายังประเทศไทยทำไมอ่ะรู้ได้ไงอ่ะใครเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรก็โทษเขาอะไรก็โทษเขา วิธีการดูไม่ยากฮะ หนังสือเหล่านี้มันต้องมีการลงทุน นะครับลงทุนก็ไม่ใช่บาทสองบาทหนังสือเล่มสองเล่มเนี่ยนะ ออกมาหนังสือเล่มหนึ่งไม่ใช่บาทสองบาทหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนนะ จำนวนมหาศาล นะครับหลายล้านบาทต่อเล่ม นะครับจะพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับซึ่งผมทำโรงพิมพ์มาก่อนรู้มันมันยากยิ่งเล่มหนาๆเตอะๆเดี๋ยวยาก แล้วทำมาจำหน่ายเนี่ย เพื่อหวังให้เกิดอะไรการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครอบงำและเปลี่ยนแปลงทางความคิด นะครับให้เชื่อในสิ่งที่พวกเขาเชื่อหลักแบบนี้ในการปฏิวัติฝรั่งเศสการปฏิวัติในจีนการปฏิวัติในรัสเซียใช้ลักษณะเดียวกันสมัยก่อนใช้ใบปลิวในไทย สองสี่เจ็ดห้าก็มีการโปรยใบปลิวลักษณะเช่นนี้เหมือนกันแต่คราวนี้มันเป็นหนังสือเป็นเป็นเล่มขึ้นมาเลยแต่สมัยก่อนไม่ต้องขออนุญาตปัจจุบัน ต้องขออนุญาตสมัยก่อนเขาเรียกใบปลิวเถื่อน นะครับถ้าหนังสือไม่ได้มีการขออนุญาตก็เรียกว่าหนังสือเถื่อนนะครับตอนนี้หนังสือชุดนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ถูกผิด นะฮะพิมพ์มาแล้ว การกระทำความผิดสำเร็จละถ้าผิดนะถ้าไม่ผิดก็รอดไปถ้าผิดก็หมายความว่าจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับในช่วงยุคคอมมิวนิสต์ก็มีลักษณะอย่างเงี้ยการทำหนังสืออย่างเงี้ยนะในเหตุการณ์หกตุลาสมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็ หนึ่งในนักเขียน จิตรภูมิศักดิ์ก็หนึ่งในนักเขียนในการทำหนังสือพิมพ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ใช้ในการปลูกฝังทางความคิดเปลี่ยนแปลงทางความคิดของมนุษย์ ตอนนี้ก็รอดูแล้วกันนะฮะผลสอบจะออกมาเป็นอย่างไร ถ้าผลสอบเกี่ยวข้องกับการยุยงปลุกปั่น แน่นอนฮะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในหลักวิชาการแล้ว เราได้เห็นหลักของการปลูกฝังทางความคิดไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเคยเรียนมาตลอดว่า มันกำลังจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนนี้ใน Clubhouse ในหนังสือต่างๆในโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือนะครับในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเมื่อก่อนผมบอกว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายจนถึงขั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่การจลาจลการก่อการร้ายและสงครามกลางเมืองเมื่อก่อนผมพูดใหม่ๆคนบอกโอ้ยนี่พูดไปเรื่อย วันนี้เป็นไงฮะ ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงๆทุกประการสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยก็มาต้องมาเดือดร้อนกับ การวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ผิดพลาด สถานการณ์ตอนนี้เรื่องเอกสารเรื่องหนังสือเป็นหลักการปลูกฝังทางความคิดนะฮะส่วนเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายนั้นก็อยู่ที่ กระทรวงศึกษาธิการนะที่มอบให้ภูมิสันไปดำเนินการต้องดูว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรและจะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามตำรวจท้องที่หรือส่งกองปราบ นะฮะดำเนินคดีตามกฎหมายในเรื่องนี้ โปรดติดตาม ตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาทิ้งนครสลับเดือเมฆาทอแสงเรื่องอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม To sunshine, the golden sunlight turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. To sundown, the multicolored dancing sunbeam, bright shines on in my heart's dream. After I love at sundown. The birds come to the net, a peace they P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาว น ยามไร้ความสว่าง เอาเย็น ก่อน ยามรักฉันจะจร จากกัน ไป